ทำนายความฝัน เลขนำโชค ฝันเห็น ร้านอาหารจำนวนมาก ที่อยู่ริมถนน ฝันว่าเดินเล่นในตลาด ฝันว่าเดินเล่นในตลาด มีร้านอาหารจำนวนมาก ฝันเห็นร้านอาหารข้างทางจำนวนมาก เป็นฝันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ให้ระวังคนอายุน้อยกว่ารุ่นลูก จะแต่งเรื่องใส่ร้าย คนอายุน้อยกว่า คนอายุน้อยกว่ารุ่นลูก จะแต่งเรื่องใส่ร้าย ทำให้ท่านเดือดเนื้อร้อนใจ มีผู้หญิงอายุมากกว่า ผอมผิวสองสี จะเข้ามาพูดจาโกหก จะมีผู้หญิงผอม ผิวสองสี อายุมากกว่าคุณ มีลูกชายหนึ่งคน เป็นผู้หญิงผอมผิวสองสีอายุมากกว่า มีลูกชายหนึ่งคน จะเข้ามาพูดจาหลอกลวงคุณ มีผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณเนี่ย อยากจะเข้ามาตีสนิทเพื่อหวังปอกลอกทรัพย์สินเงินทอง มีผู้ชายอายุมากกว่า อยากจะเข้ามาตีสนิทเพื่อหวังปอกลอกเงินทอง คนกลุ่มนี้ทำงานร่วมกันสามคน เป็นผู้ชายสองคน ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งทั้งสามคนนี้เป็นคนที่พูดจาตลบตะแลงลิ้นสองแฉก ต้องการจะเข้ามาหลอกเงินคุณ แต่ก็ได้รับความผิดหวัง ช่วงนี้มีคนจ้องวางแผนจะเข้ามาหลอกลวงคุณ มีคนกลุ่มหนึ่ง มีด้วยกันสามคน เป็นผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง เป็นคนใส่หน้ากากพูดจาตลบตะแลงลิ้นสองแฉก อยากจะขอยืมเงินโดยอ้างความเดือดร้อน แล้วก็มีผู้ชายที่อายุรุ่นลูก เป็นผู้ชายอายุรุ่นลูก หรืออายุน้อยกว่าคุณสิบห้าปี นินทาใส่ร้ายคุณอยู่ เลขนำโชค ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าหก ขอให้ท่านโชคดีค่ะ